ตอนนี้กระแสย้ายประเทศก็กำลังดังนะคะแป้งโกะก็อยู่ในหลายกลุ่มเลยนะคะ เกาหลีบ้าง ออสเตรเลียบ้างนะคะ การย้ายประเทศเนี่ยดีไหมถ้าถามแป้งโกะนะ มันก็ดีนะคะสำหรับคนที่เขารวยแล้วเขาอยากย้ายไปอยู่ประเทศโน้น มันก็ดีนะ เพราะว่าไม่ต้องทำงานกูรวยแล้วอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไป กะว่าจะไปปักหลักตั้งฐานอยู่ที่โน่นนะคะกะว่าเสื่อผืนหมอนไม้แล้วไปเป็นพลเมืองบ้านเขา มันก็ค่อนข้างยากเนาะมันก็เป็นพลเมืองชั้นสองอะ่ะ มันก็อารมณ์เดียวกันกับพม่าเขมรลาวมาทำงานบ้านเรา คุณเข้าใจไหมคิดภาพออกใช่ไหมคะ เออ ก็เหมือนที่ไทยไปทำงานที่เกาหลีอะ เออหนีตมบ้างไปทำผักทำสวนอะที่จริงปรากฏว่า ประเทศไทยดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยดีที่สุดแล้วนะ ถ้าคุณสำนึกรู้คุณแผ่นดินที่คุณอยู่จริงๆอะคุณอยู่ที่ไหน คุณก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ